การสังเกตอย่างละเอียด เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา สามารถ พึ่งพา ตัวตนของเราได้ ประคับประคอง ผู้อื่นได้ โดย ไม่ให้ถูก หลอกลวง ให้พึ่งพาอาศัย กิเลสที่ หลอกลวงไม่ให้รับรู้อย่างละเอียด ถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองผู้ที่ ถูก กิเลสหลอกลวง เป็นทาสรับใช้ให้กับธรรมกิเลส เกิดขึ้น ตั้งแต่ กิเลสได้ รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จ ไหลเวียนอยู่ในตัว ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นช่วง ที่ กิเลสได้เปลี่ยนบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในตัวของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ให้เป็นธรรมกิเลส ยึดพื้นที่เดิม ที่เป็นเส้นทางไหลเวียนของบารมีสามสิบทัศนี้ ยึดธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นของธรรมกิเลส สร้างนิพพานธรรมกิเลส มีขนาดใหญ่กว่านิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดย ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ นี้ ที่ยังมีธรรมกิเลส อยู่ในตัว ยังไม่สังเกตอย่างละเอียด ถึงธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ยังถูกกิเลสเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศนี้ไปเป็นธรรมกิเลส จึงเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ยังไม่ได้พึ่งพาตัวเอง ไม่ได้ศรัทธาเลื่อมใสตัวเอง ถูกหลอกลวงให้ศรัทธาเลื่อมใส ผังสำเร็จของกิเลส ที่บังคับไม่ให้มีทานศีลสมาธิ ที่ทำให้เกิด เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น ยังเป็น เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนให้กับกิเลส ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง ทำกิเลส จึงไม่ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่จะนำตัวเอง นำผู้อื่น ให้พึ่งพาอาศัยตนเองได้ จึงเป็นโอกาส ให้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดังปรากฏในจักรวาลมนุษย์ ที่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดธรรมกิเลสเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทานศีลสมาธิที่เป็นปกติ ท่ามกลาง คนพาลท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ยังไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมีสามสิบทัศนี้ ดำรงทานศีล สมาธิที่ปกติ ท่ามกลางคนพาลชุมชนสังคม ยุคคนพาล ซึ่งเป็นโอกาสในการรวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้มาก ได้สมบัติ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพิ่มมากขึ้น จึงประสบความสำเร็จ มาตลอด ดังที่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ได้ ทำได้สำเร็จมาตลอด ดังตัวอย่างผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ที่เกิด ในจักรวาลมนุษย์ เพื่อรักษารวบรวมธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นสมบัติ ทั้งละเอียดทั้งหยาบมากขึ้นไปเรื่อยๆ หยุดวงจรเกิดแก่เจ็บตาย ได้สมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ จากการรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมกิเลส ด้วยการอดทน รักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชัยโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำพวกเราตลอดเวลา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรมีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญพวกเราทำหน้าที่ของเรากันต่อจ้ะ